3 เช็คลิสต์นะคะว่าคุณดูแลฝ้ามาผิดทางหรือไม่ วันนี้ก็มีเคสหลายๆเคสที่ปรึกษาเข้ามาว่ามีปัญหาเรื่องของฝ้าดูแลมาร่วมจะ 20 ปีแล้วทำไมฝ้าไม่ดีขึ้น ให้ดูผิวหน้าฝ้าคล้ำเลย จะต้องทำอย่างไรดี วันนี้เราจึงมาแบ่งปันนะคะกับ 3 เช็คลิสต์ตรงนี้ ลองเช็คกันดูก่อนว่าสิ่งที่ทำเนี่ยผิดวิธีหรือเปล่า ไปผิดทางไหม มันทำให้หน้าเราแย่ลงมาหรือเปล่า หรือทำให้เกิดฝ้าถาวรหรือไม่ กับเช็คลิสต์แรกนะคะ เช็คลิสต์ตัวแรกเลยก็คือ วิธีที่เราทำอยู่ทำให้ผิวเราเนี่ยบางลงกว่าเดิม อาการผิวบางนะคะ คือออกแดดแล้วรู้สึกว่าแสบผิว แสบแดง แสบหน้า ร้อนๆ เผาๆที่ใบหน้า ใครนะคะที่เจอปัญหาแบบนี้ แน่นอนคุณลองเช็คดูว่าคุณเคยใช้ประเภทครีมขาวไวใสเร็ว อยากเห็นผลไวๆหรือเปล่า หรือเป็นประเภทครีมกัดลอกฝ้า ครีมลดฝ้าที่ต้องการประสิทธิผลประสิทธิภาพที่รวดเร็วนะคะ ส่วนมากทาไปปุ๊บเนี่ยขาวเร็วเลยใน 3 วันถึง 7 วัน พอหลังจากนั้นเนี่ยหน้าเริ่มแดง บางคนนึกว่าเลือดฝาด จริงๆแล้วเนี่ยคุณลองเทสดูออกแดดจัดๆเนี่ยทำไมมันร้อนๆอยู่ข้างใน ทำไมรู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ยบาง โดนแดดไม่มาก จากแต่เดิมทนได้นะคะ ทำไมแดดไม่มาก แสบผิวจัง ผิวหน้าทำไมแดงก่ำได้ง่ายๆ ลองเช็คดูถ้าเป็นเหตุแบบนี้ อาการแบบนี้แสดงว่าเรามาผิดทางแล้ว ใช้ครีมมีสารทำให้เกิดการกัดลอกนะคะ ผิวหน้าบางจึงไวต่อแสง หลังจากที่ไวต่อแสงเรียบร้อยแดงๆนะคะ ขึ้นมาแล้วก็จะกลายเป็นฝ้าได้ง่าย เพราะว่าผิวหนังชั้นนอกเนี่ยมันถูกหลุดออกไปกัดลอกกัดร่อนออกไปเนี่ย ผิวคุณบาง พอเจอแดดใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยกระตุ้นเลยฝ้าที่มีมันจะเข้มขึ้นแล้วก็ดำขึ้นค่ะ กับเช็คลิสต์ที่2นะคะที่ให้กันนั่นก็คือลองเช็คดูว่ายิ่งดูแลฝ้าทำไมหน้ายิ่งแห้งฝ้ายิ่งดำอาการเนี่ยก็คือรู้สึกว่าหน้ามันกล้านลงกว่าเดิม แห้งลงกว่าเดิม ทาครีมทาแป้งเริ่มไม่ติดหน้าละ ผิวจับๆไปปุ๊บเนี่ยขาดความชุ่มชื้น เห็นริ้วรอยชัดขึ้นแห้งแบบแตกระแหงนะคะ แล้วก็ฝ้าที่มีมันกล้าน แล้วก็จับดูเหมือนรู้สึกว่ามันเป็นก้อนกล้านขึ้นมา อันนี้ต้องบอกเลยว่าแสดงว่าคุณมาผิดทางเช่นกัน รักการดูแลผิวหน้าถ้าผิวยิ่งแห้งนะคะ อันนี้เสียเลยเพราะว่า แสดงว่าเจอสารแรงกัดลอกมาเช่นกัน หรือไปทำวิธี พอกหน้าบ่อยๆ ขัดหน้าบ่อยๆ ไปกระตุ้นเซลล์ผิวขัดแบบทุกวันทุกวันให้ผิวเราแห้งลงแห้งลง เพราะผิวที่แห้งนะคะ เกิดอะไรขึ้น บำรุงต่อให้ดีขนาดไหนทาไม่ซึมไม่เข้าเลย ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนะคะ ให้ผิวเรากลับมานุ่มชุ่มชื้นได้ ทาครีม ทาแป้ง ทากันแดด มันจะได้ติดหน้า ถ้ากันแดดทาแล้วยังไม่ติด อันนี้แน่นอน ประสิทธิภาพในการกันแดดหรือว่าช่วยกันเรื่องของแสงแดดแทบจะไม่มีค่ะ ดังนั้นถ้าใครเนี่ยใช้อะไรแล้วรู้สึกว่ามันแห้งเลย ทำไมหน้าฉันยิ่งแห้งยิ่งแห้งลง ฝ้าที่มีลองส่องดูทำไมมันคล้ำขึ้นเข้มขึ้น อันนี้ก็ถือว่ามาผิดทางเช่นกันค่ะ กับเช็คลิสต์ที่ 3 นะคะ อะไรที่คิดว่ามาผิดทาง นั่นก็คือเมื่อคุณดูแลไปดูแลมา ทำไมวิธีที่คุณดูแล ขาวเป็นบางจุด คล้ำเป็นบางที่ จุดที่คุณทาครีมลดฝ้าขาวเป็นวงเลย หรือไปทำการดูแลทรีทเมนต์อะไรต่างๆนะคะ กลายเป็นขาวเป็นด่างเป็นวง อาการคล้ายๆกับเป็นด่างขาว หน้าไม่สม่ำเสมอกันนะคะ สีผิวกระดำกระด่างเป็นจุดๆ อันนี้ต้องบอกว่ามาผิดทางเช่นกัน เพราะว่าถ้าเกิดไปทำผิวหน้าเป็นอย่างนั้นแล้ว แน่นอนจะเห็นชัดเจนเลยว่ามีขาวมีดำมีด่าง ไม่ได้ดูแลกันง่ายแล้วนะคะ เพราะเนื่องจากว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอ นอกเหนือจากฝ้าที่เป็นแล้ว ต้องมารักษาอาการด่างขาวด้วย ข้อนี้อาจจะเจอกับการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารค่อนข้างจะกัดลอกแรง หรือไปแพ้อะไรมาบางสิ่งบางอย่าง เกดเคยมีลูกค้านะคะ เคสที่เป็นด่างขาว เขาแพ้น้ำยาย้อมผม พอโกรกมาเนี่ยมันไหลลงมาตรงหน้าผาก กัดแล้วเป็นด่างขาวค่ะ ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าในน้ำยาย้อมผมเนี่ยเคมีค่อนข้างจะแรงมากๆ เช่นกันใครที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าลดฝ้า หรือไปทำทรีทเมนต์อะไรต่างๆนะคะ ทำแล้วรู้สึกว่ามันด่างๆขาวๆ อย่าทนอย่าฝืน บางท่านทำต่อนะคะ แล้วก็บอกเกดว่าทำมาแล้ว 10 กว่าครั้ง เพราะคิดว่าจะทำให้มันดีขึ้น ไปไปมามากระดำกระด่างทั่วใบหน้าเลย ก็คือเป็นวิธีที่ผิดทาง และสิ่งเหล่านี้เจอละกับ 3 เช็คลิสต์ตรงนี้จะทำอย่างไรได้บ้าง ในเมื่อถลำไปแล้วทำไปแล้วแล้วน่าเจอแบบนั้นไปแล้ว ก่อนอื่นต้องบอกว่าหยุดนะคะ ถ้าเกิดรู้แล้วว่าเจอ 3 เช็คลิสต์ตรงนี้มาผิดทางแล้ว หยุดทันทีไม่ทำต่อไม่ขัดลอกพอกลอกมาร์กอะไรต่างๆ ไม่เอาแล้วหลายคนถามมาว่าไม่พอกตัวนั้นแต่พอกตัวนี้แทนได้ไหม ไม่เอาค่ะ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณผิวบางอยู่ เป็นผิวแพ้ง่าย หรือผิวที่ระคายเคืองง่ายๆ จากการใช้ครีมมีสาร หรือว่าจากการไปทำวิธีต่างๆ ให้ผิวมันบางมาแล้ว หรือว่าผิวที่ระคายเคืองมากๆแห้งมากๆก็ไม่แนะนำให้ไปพอกไปมาร์กอะไรทั้งสิ้นนะคะคุณต้องลองคิดดูว่าก่อนคุณจะมาร์กจะพอกรอบแรกคุณต้องไปล้างหน้าให้สะอาดก่อนเอาของต่างๆมาพอกจะหมักอยู่ตรงใบหน้าเราเนี่ยครึ่งชั่วโมง20นาที15นาทีก็ดีก็ต้องล้างออกให้สะอาดอีก ดังนั้นกลายเป็นว่าแทนที่เราจะล้างหน้าแค่เช้าเย็นแต่ต้องมาล้างระหว่างวันที่เราพอกผิวเพิ่มอีก2ครั้ง หน้ายิ่งแห้งมันก็ยิ่งตึงนะคะ ถ้าเกิดว่าล้างแค่2ครั้งคือพอเหมาะพอดีคุณไปเพิ่มการพอกหน้าคุณก็ต้องมาล้างบ่อยๆมากขึ้นแน่นอนค่ะเรียบร้อยเลยผิวแห้งกว่าเดิมผิวตึงกว่าเดิมแล้วก็ไม่อุ้มน้ำ หนำซ้ำยังจะทำให้ฝ้าคุณชัดขึ้น กลายเป็นฝ้าคล้ำขึ้นชัดเจนทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้าไปรวนเลยหลายสิ่งหลายอย่างดังนั้นเช็คลิสต์ตรงนี้บอกเอาไว้เพื่อให้เราทราบว่าถ้าเรามาผิดทางจงหยุดซะ และก็ดูแลให้ถูกวิธีใครหน้าแห้งอยู่ผิวแห้งก็ไปเติมด้วยการดื่มน้ำให้มาก 2-3 ลิตรต่อวันดูแลผิวเลี่ยงจากแสงแดดนะคะแดดจัดๆยิ่งหน้าร้อนตรงนี้มันเข้ามาแล้วแล้วตัวต้องเลี่ยงเลยจากแดดจัดนอกเหนือจากแสงแดดเราก็ต้องดูว่าแสงไฟพวกไฟนีออนไฟสีฟ้าจากอุปกรณ์ IT ทั้งหลายไม่ว่าจะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์มือถือ หรือว่าในเรื่องของไอร้อนหน้าเตานะคะหน้าเตาในที่นี้คืออย่างเตาไมโครเวฟคุณเปิดมาพลั่ว ร้อนเลยปะทะหน้าหม้อข้าวเปิดมาปุ๊บไอร้อนจัดๆโดนใบหน้าหรือว่ากำลังผัดกับข้าวร้อนๆไอพุ่งมาปะทะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทที่ว่าตู้อบเบเกอรี่อันนี้เกดต้องบอกว่าอุณหภูมิเขาสูงมากเวลาคุณเปิดหน้าเตามาปุ๊บเนี่ยหน้าคุณอังเข้าไปร้อนจัดเลย รวมไปถึง การปิ้งย่างต่างๆด้วยที่อยู่หน้าเตาและก็กิจกรรมที่โดนไอร้อนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซาวน่าอบไอน้ำหรือว่าโยคะร้อนต้องเลี่ยงหมดเลยนะคะในกลุ่มคนที่เป็นฝ้าอยู่ผิวบางอยู่ผิวระคายเคืองง่ายๆมันสามารถจะกระตุ้นให้ฝ้าของคุณมันเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะและใครที่กำลังดูแลฝ้าอยากจะได้ชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกมองมาหลายอย่างละยังไม่เจอที่ใช่เกดอยากแนะนำนะคะจากKETHYมีด้วยกัน3ชิ้น3ขั้นตอนเท่านั้น เริ่มจากขั้นตอนแรกค่ะด้วยเซรั่มตัวนี้ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี10สารสกัดพรีเมียมช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่เรื่องคนที่ไปเจอครีมมีสารมาหน้าแห้งๆจะทำยังไงดีหน้าลอกๆหน้ารู้สึกว่ากล้านเหลือเกินตัวนี้นะคะจะช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วยเป็นกุญแจล็อกน้ำถึง72ชั่วโมงเติมไม่พอยังช่วยยกกระชับด้วยมี Wrinkle Fill ไฮยาลูรอนอีกและยังลดอาการแสบแดงแสบกล้านอาการที่ผิวเรากล้านเนี่ยเขาจะฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิธีใช้ง่ายๆเลยนะคะกับเซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็น เช้าเราจะทาเซรั่มบางๆทั่วใบหน้าและก็ตามด้วยกันแดดเลย ค่ะใครหน้าแห้งอย่าไปรอให้ผิวแห้งเช็ดจนแห้งกริบนะคะแล้วทา หลังล้างหน้าเหลือน้ำหมาดๆคุณก็ลงเซรั่มได้เลยลงเซรั่มเสร็จปุ๊บไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นตามด้วยกันแดดได้เลยค่ะเพราะว่าผิวหน้าคุณต้องการน้ำเป็นตัวนำพาให้มันชุ่มชื้นแล้วอุ้มน้ำมากขึ้น ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะที่ฝากให้กันรวมถึงตอนเย็นเราทำความสะอาดผิวหน้าก่อนด้วย cleansing รอบแรกเอาพวกเมคอัพออกหมดเอาพวกกันแดดต่างๆคราบต่างๆสกปรกเนี่ยเอาออกให้หมด แล้วก็ล้างหน้าค่ะตามด้วยเซรั่มทารอบแรกทั่วใบหน้ารอบ2ให้เราทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระนะคะมันคือความจำเป็นและตัวที่2ที่เกดจะแนะนำก็คือจะเป็นกันแดดค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกตัวนี้จะกันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มแล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ทุก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยให้ทากันแดดเอาไว้แล้วตัวนี้พิเศษด้วยนะคะเรามาร์กหน้าก่อนนอนได้ก็คือตามหลังเซรั่มเลยเกดก็จะทาตัวกันแดดเนี่ยพอกมาร์กไว้เพราะว่าก่อนนอนบางทีเรายังใช้มือถืออยู่เลยดูเฟซดูไลน์ดู YouTube ต่างๆก็จะได้ช่วยกันเรื่องของแสง UV พวกนี้ตื่นเช้ามาก็ค่อยล้างออกนะคะไม่เป็นสิวอุดตันไม่เป็นเรื่องของหน้าระคายเคืองสิวผุดอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นค่ะเพราะว่าใครที่กลัวนะคะตัวนี้เป็น Physical Sunscreen มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ก็จะช่วยเรื่องของสิวด้วยคนที่เป็นสิวอุดตันสิวฮอร์โมนต่างๆวัยรุ่นเกดยังแนะนำเลยลูกชายวัยรุ่นแล้ว 16-17 ก็ใช้ด้วยพอกหน้าตื่นเช้ามาปุ๊บสิวก็จะยุบลงด้วยกับอีกตัวที่ช่วยดูแลฝ้าก็จะเป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้จะมี เรื่องของสมุนไพรว่านนางคำไพรลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งช่วยในเรื่องของสิวเรื่องของฝ้าโดยที่ว่าล้างหน้าไม่แห้งตึงนะคะสบู่ตัวนี้เพราะไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองกับชุดนี้ชุดดูแลฝ้าที่อยากจะแนะนำมากๆในราคาพิเศษค่ะ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทยฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธีมีอะไรปรึกษาKETHYนะคะเราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะขอบคุณมากค่ะ